อันลูกสี่ขาจ้ะท้องฟ้าสวยมากค่ะ ใช่เลยน้องก้องกล้วยท้องฟ้าสวยมาก แต่ว่าอาจจะยังเห็นสีแดงยังไม่ค่อยชัดเจนจ้ะเพราะว่าหมอกค่อนข้างจะเยอะอยู่ อันน้องก้องกล้วยทักทายน้องตุ๊กกี้เด้อหมอกสีขาวๆใช่จ้ะน้องบ่าวแอ้เนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกดไฮไลท์เอาไว้ มันหนาวมากจ้ะหนาวมาก วันนี้น่าจะราวๆดูแล้วนี่น่าจะประมาณ12-13 องศาจ้ะ อุ้ยหนาว เมื่อคืนนี้เนี่ยทำใจอาบน้ำอยู่เป็นนานสองนาน เพราะว่า เก็บฟืนจะเก็บฟืนพอดีลากฟืนกลับมาเข้ามาไว้ที่บ้านนี่แหละ พอดีเราไม่ได้ลากเข้ามาแบบนี้ก็เลยงั้นก็เก็บไปเลยจ้ะ กว่าจะทำใจอาบน้ำได้ ผิงไฟนี่จนแบบ เฮือดหลายเฮือดแล้วก็วิ่งผ่านน้ำจ้ะ อยู่สารคามอยู่สารคามหนาวครับบ่แม่หน่อย ดูทรงนี่น่าจะหนาวจ้ะวันนี้มันเป็นวันทำงานด้วยไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม เนี่ย โอ้ เออ อุ้ยหนาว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 นะเดี๋ยวขอกด เดี๋ยวอีกค่อยสักพักหนึ่งค่อยกดไฮไลท์ก็ได้เนาะ อีกสักพักหนึ่งค่อยกดไฮไลท์นี่แหละจ้ะบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาพูดเนี่ยหายใจเข้าเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าเหมือนเราหายใจหมอกเอาเข้ามาจ้ะเหมือนเราหายใจหมอกเข้ามา โอ้ยลูกชายผู้ใดน้อนี่พอแม่ออกมาก็ออกมาตามจริงค่ะตอนอาบน้ำมันอยู่ในตู้เย็นเหมือนอาบน้ำอยู่ในตู้เย็น <laughs> เป็นคนที่สองที่พูดแบบนี้เลยน้องก้องกล้วยอุ้ยเขียนผิด <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร <coughs> เหมือนอาบน้ำเหมือนเอาน้ำในตู้เย็นมาอาบจริงๆจ้ะ เผลอๆอาจจะเย็นกว่าน้ำในตู้เย็นด้วยอ่ะ <laughs> หนาวมากเนี่ยแล้วบรรยากาศมันก็จะขมุกขมัวแบบนี้จ้ะคือที่เห็นขมุกขมัวเนี่ยเป็นหมอก เป็นหมอกทั้งหมดเลยถ้าเราเดินลงไปเนี่ยก็คือเดินลงไปเนี่ย ขาเราก็จะชุ่มๆเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นหยดน้ำค้างเนาะ พี่ชมจันทร์สวัสดีครับผมสวัสดีจ้ะน้องอบต.เสือเมืองสระแก้วจ้ะน้องเสือขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายของพี่นิดเนี่ยพี่นิดใช้บันไดเกยไปหาเพราะว่า ย้อนหลังคืนไปเนี่ยสัก 3-4 วันไม่ค่อยสบายตัวจ้ะ ก็เลยที่เห็นถ่ายทอดสดเนี่ยคือมันจะมีอยู่นี่เธอพูดแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันหนักๆตัวคือหนักๆหัวจ้ะแต่ว่าก็ถ่ายทอดสดนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยโปร่งแค่นั้นเอง เนี่ยทุกคนทักทายทำความรู้จักกันนะ น้องอบต.เสืออัน <coughs> เจ้าจะเอาเสือบ่จะเอาเสื้อก็บอกพี่นิดน้องก้องกล้วยบอกว่าเย็นเจี๊ยบเลยสวัสดีครับสวัสดีจ้ะพี่เปียกสวัสดีจ้ะพี่เปียกชงกาแฟเด้อพี่เปียกชงกาแฟมันหนาวมากจ้ะ อยู่สระแก้วหนาวไหมน้องเสืออยู่สระแก้วหนาวไหมอันพี่เปียกพี่เปียก เมื่อคืนนี้เจ้าได้อาบน้ำไหม <laughs> อุ้ยเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านถามออกไปได้เนาะ <laughs> เจ้าของบ้านถามออกไปได้เนี่ยตามใจพี่ครับโอเค อึบนี่ โอเค นี่พี่เนี่ยทุกคนดูนะ มันหมอกมันขนาดนี้เลยจ้ะเมื่อวานนี้ยังไม่เท่าไหร่นะความที่ว่าหมอกเนี่ยแต่ว่ามันอากาศมันก็ครึ้มๆนั่นแหละก็ใส่เสื้อกันหนาวยันค่ำจ้ะใส่เสื้อกันหนาวยันค่ำเลย อันบ่รู้ว่าปีนี้นี่จะเหลือเลขตัวเดียวไหมไม่รู้ แต่เชื่อว่าเนี่ยที่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมีอยู่หลายจังหวัดจ้ะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือน้องตุ๊กกี้ in USA นะทุกคนน้องตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ที่ว่าเนี่ยก็คือตุ๊กกี้ in USA แล้วก็น่าจะหนาวอยู่ เพราะว่าเมืองนอกเนาะน้องตุ๊กโปรตุเกสมาก็บอกโอ้ยพี่นิดหนาวหนูอาบน้ำปีละครั้งว่าสั่น <laughs> คนสวยเนี่ยทำอะไรก็ผู้คนไม่เท่าไหร่หรอกจ้ะเออ แต่ถ้าเรายามนี้เนี่ยกำลังคิดเนี่ยพูดกับน้องแออยู่ ว่าเราจะทำคลิปให้ขึ้นไวรัลเนี่ยสงสัยจะต้องนอนแช่น้ำอยู่ในโอ่งไงเออ แบบให้คนแบบไอ้นี่เลยเนี่ย อันอาบ10ขัน อันอาบ10อาบสิครับ10กว่าขันจบ <coughs> โอ๊ยสะดุดเลย <laughs> คนนี้ในวิ่งผ่านน้ำเด้พี่เปียกเออวิ่งผ่านน้ำจ้ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอาบได้เหมือนกันเนาะนี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะไปข้างกองไฟจ้ะทุกคน อีกสักพักหนึ่งเราจะไปข้างกองไฟจ้ะมันจะได้แบบอันนี้เราถือว่าเราเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เดี๋ยวกดไฮไลท์ไว้ก่อน ดูโอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่อยกดไฮไลท์ไม่ต้องเก็บเยอะโอ้นี่นี่นี่ที่อยากได้